เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะที่พิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานี นายสุรศักดิ์อักษรกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดโครงการ หนึ่ง จังหวัด หนึ่ง Sport Event ปั่นสองล้อสองน่องท่องเมืองมรดกโลกบ้านเชียง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เส้นทางจากพิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานี ไปพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติบ้านเชียงค่ะ นางบำเพ็ญพรสุริยกมลท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอุดรธานีค่ะกล่าวว่าสำนักงานปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้มอบหมายให้จังหวัดอุดรธานีดำเนินโครงการ หนึ่ง จังหวัด หนึ่ง Sport Event ปั่นสองล้อสองน่องท่องเมืองมรดกโลกบ้านเชียงจังหวัดอุดรธานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นตามแผนปฏิบัติการ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันฟื้นประเทศด้วยการท่องเที่ยวซึ่งคือระยะ หก เดือนแรกของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่โดยการท่องเที่ยวเชิงกีฬาและนันทนาการในรูปแบบ sport tourism ใช้กิจกรรมกีฬาและนันทนาการกระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวและสร้างรายได้เกิดการจ้างงานในท้องถิ่นและเกิดการกระจายรายได้ในระดับเศรษฐกิจฐานรากและเป็นการส่งเสริมให้ผู้ร่วมกิจกรรมมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจตลอดทั้งเป็นการสนับสนุนนโยบายเมืองกีฬาอุดรธานีสปอร์ตซิตี้อีกทางหนึ่งด้วยซึ่งกิจกรรมได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเป็นอย่างดีค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปพบกันที่ที่ว่าการอำเภอหนองหานนะคะ อีกไม่นานนะคะจะมีชมรมจักรยานจากบ้านเชียงด้วยกันค่ะ สู้ๆนะคะ